อย่าทาย หมอมีความลับ อยากรู้หมอมีความลับอะไร เดี๋ยวมาดูกัน ความลับของหมอมีเรื่องดับร้อนเป็นสำคัญ ลองหาวิธีดับร้อนที่ลงตัวมามากมาย เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ดีที่สุด หยดนี้แหละเย็นจับใจ มาดูพร้อมกัน ความลับดับร้อนที่ให้ดูนี่ หมอคงบอกสูตรไปลองกันไม่ได้ แต่หมอมียาอุทัยบอกได้ ไม่เป็นความลับ หมอมียาอุทัยหอมชื่นใจ หยดเมื่อไรคลายร้อนเมื่อนั้น ความลับที่หมอมีก็ยาสมุนไพรดีๆ ที่ตั้งใจทำเพื่อคนไทยนี่แหละ